เช็คเงินก่อนว่า เหลือเท่าไหร่ 875 เยน เติมดีไหมไอ้เชี่ยลืมเอาเงินสดมา ลืมเอาเงินสดมา โอ้ my god อุตส่าห์เช็คตารางเวลาออกรถแล้วนะ นี่ลืมเอาเงินสดลงมา แม่งต้องขึ้นไปเอาใหม่ โอ้ แล้วกูอยู่ชั้นไหน กูอยู่ชั้น 36อ้าวสามกดผิดอีกโอ้ 36ไอ้เครื่องนี่ยังคาหน้าผมอยู่เลยอะผมขึ้นไปเอาเงินแป๊บเดียวเนี่ย ราคารถไฟรอบต่อไปเนี่ยเพิ่มขึ้น 500 เยนนะครับ แม่งเอ้ย อะไรวะ อ่ะ เราเติมไป 2,000 เยนนะครับ คลายออกมา เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป station เทนโนจิกันนะครับ เฮ้ย อันนี้อร่อยนะ Craft Bots Fruit Tea เนี่ย อร่อย
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. I know that we're
เรามาอยู่ที่สถานีเทนโนจินะครับ แต่ว่าที่เนี่ยไม่ใช่เป็นสถานีที่เราจะลง เรากำลังจะต่อไปยังทานิมาจินะฮะ หอมมากหิวแล้ว หิวแล้ว ไปทางไหนวะเนี่ย โหยคนเยอะมากอ่ะ ขอดู map ก่อน อ้าวทางนู้นเว้ย คนโคตรคึกคักเลย หูนี่ต่อแถวกันยาวมาก อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ ใช่ ลืมไป เรากำลังจะต่อไปเทนิมาจิไลน์เนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะหาทางลงไม่เจอนะ เอ้ยแต่ว่าเอ้ยง่ายดีว่ะ โอ้ยวันนี้วันอาทิตย์อะคึกคัก โอ้ โอ้เหนื่อยเลย เรากำลังจะไป ร้านแกงกะหรี่ ร้านหนึ่ง ได้คะแนนเยอะ แล้วก็คนที่นี่แนะนำนะครับ มาลำบากนิดนึง แอบเหนื่อยด้วย ตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างจะดีมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศา 14-15 ลง station ทานิมาจิ 6 โครมนะครับ อยู่ในซอกนั้นแน่ๆ ว้าว โคตร local สุดๆ เดี๋ยวพาไปกินกัน มาวัดกันว่ามาไกลขนาดนี้เนี่ย ตกรถลืมหยิบเงิน แล้วมันจะอร่อยไหม คุ้มค่ากับการมาหรือเปล่า ตึนๆโอเค โอ้ แต่ไม่ค่อยมีคนนะเดี๋ยว โหอยู่ลึกเหมือนกันอะดูดิ หอมอะ โหนี่ขายเนื้อ โหดูดีมาก เปิดร้านเนี่ยผมไม่แน่ใจ 10 โมง 11 โมงแต่ว่าปิดบ่าย 2แล้วก็เปิดอีกทีเนี่ยน่าจะเย็นๆเลยช่วงแบบ 6 โมงประมาณนี้เมื่อกี้ก็รีบเดินเข้ามา เขาปิดบ่าย 2นี่แบบ บ่ายโมง 15แล้วคนต่อแถวอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าดังจริง คนข้างหน้าเขายื่นมาให้แต่ว่าญี่ปุ่นล้วนจ้า 1,200 กับ 1,350 จุดนี้ Google Translate ไม่ช่วยอะไรกูเลยครับ
Chicken
Chicken
Thai curry, red curry, chicken red curry, beef and pork.
Beef and pork
はい。
มาแล้วจ้า มา เดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ก่อน Spicy curry นะครับ เฮ้ยเผ็ดจริง แล้วก็เขามีให้เลือกอยู่ 4 อย่างด้วยกัน ก็คือ spicy curry Thai curry chicken แล้วก็ หมูกับเนื้อนะครับ เป็น beef กับ pork นะครับ ไอ้ที่เห็น 1,200 กับ 1,350 เนี่ย ก็คือเลือกได้ 2 อย่างกับ 3 อย่าง ผมเลือก 2 อย่างมา แล้วก็ข้าวเนี่ยเลือกได้อีก 3 แบบก็คือข้าวขาว ข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวหอมมะลิ ไอ้ pickle เนี่ย ให้ผสมผสมคนคนไป ชิมไก่ เข้มข้นมาก เฮ้ยดีว่ะ ผมชอบ โดยเฉพาะไอ้ spicy นะ อร่อยเลยอะ spicy อร่อยจริง แล้วก็มีเครื่องเคียง ให้อีก 3 อย่าง อันนี้น่าจะเป็นของหวานเนาะ แต่ถ้าไก่เข้มข้นกว่านี้นะ แจ่ม แจ่มมาก แต่กินกับ spicy แล้วเข้ากันรู้สึก spicy ไม่มีเนื้อสัตว์นะ มีแต่แบบพริกอย่างเดียว ไก่เนี่ย ดูทรงๆแล้วเหมือนคล้ายๆกับกะเพราไก่นะ มี น่าจะเป็นฟักทองมาด้วย เจ้มจน แล้วร้านเขาน่ารักนะ อันนี้อร่อยอ่ะ สดชื่นมากเลยอ่ะ ใครมาหิวหิวนะ ไปเลย 1,350 อันเนี้ยผมคิดว่าอ่ะผู้หญิงกำลังโอเค แต่ผู้ชายอาจจะแบบ เกือบอิ่มแล้ว อันนี้เป็นโยเกิร์ตอ่ะ กินเข้าไปครั้งแรก เออเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็เปรี้ยวๆดีครับเป็นแบบ plain โยเกิร์ต ร้านแกงกะหรี่นะครับ ชื่อว่า Spicy Curry Q Yamutei Karahori เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็คือ Karahori Shopping Street นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมวันอาทิตย์มัน ดูเงียบๆนะ เมื่อกี้ไปเทโนจิมานะ โอ้โห คนแม่งแบบมหาศาล แล้วก็ถนนเส้นนี้ดู ร้านน่ารักน่ารักเต็มเลยอ่ะ อ๋อ นี่ร้านนวด โถโถนึกว่าร้านกาแฟ กลับไปให้เมียนวดให้ดีกว่า <laughs> ด้านในก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เหมือนกับแม่บ้านมาจ่ายตลาด ช่วงวันอาทิตย์เมื่อกี้search หาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่ง 4.9 นะเว้ย แต่ว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตเจ๊งกระบงไปแล้ว ตอบไม่ได้อ้อถ้าใครนึกทรงของไอ้ shopping street นี้ไม่ออกนะครับจะคล้ายๆกับนัมบะคือเป็นเส้นตรงๆ ยาวๆ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นถนนช้อปปิ้งนะครับ ไม่รู้ว่าวันธรรมดาเขาเปิดหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ผมวันอาทิตย์ แต่ว่าแล้วก็มีซอยแยกไปซ้ายขวา อ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว มาแล้ว อ้าว กูต้องเดินย้อนกลับอีก แต่ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยแล้วกันว่าหมาถึงแล้ว ผมมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เลยอ่ะ local สุดๆ เดี๋ยวมันจะ go so big ไป ไปร้านกาแฟร้านนู้นก่อนดีกว่า อุตตาพอ map activate ปุ๊บ ดูไปโหแม่งเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดินไป10นาที เฮ้ย ไม่เป็นไร วันนี้เรามีเวลาว่าง เดี๋ยวเราเดินไปกันดีกว่า เพิ่งได้ไม้เซลฟี่มาใหม่ เดี๋ยวดูโชว์ไม้เซลฟี่ก่อนป๊าบ นี่กูยืดมานี่เลย <laughs> แม่งยืดได้อีกวะ เฮ้ย แม่งยืดได้อีกเว้ย โคตรไกลเลย <laughs> กล่องเหรียญเนี่ย ดีนะ แต่ว่าเวลาใส่กระเป๋าแล้วเลยแม่ง ตลอดทาง ว่าจะเลิกพกแล้ว มันคือ1,200เยนใช่ไหมเบ็ดเสร็จหลงจ้งเก๋าเจ้งก็1,300เยน กูเดินเพลินเมื่อกี้ หยิบโทรศัพท์ทำบัตรรถไฟตก คนญี่ปุ่นใจดีเหรอมึงทำของตกเอาไว้บอกเออ ไม่งั้นกูก็คงหานานอะเรามาถึงแล้วนะครับ Hikaru Coffee Roaster นี่ร้านน่ารักดีอ่ะเราได้ 4.9 นะ ดีเลย เข้าไปดูดีกว่า
そうですね、1階席。
ร้านแบบมินิมอลแม่งมีอยู่ 4 โต๊ะ มีเครื่องทำกาแฟอยู่แค่นั้น แต่ว่าได้คะแนน 4.9 นะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกาแฟกัน ลาเต้อาร์ตของเราครับ โห ดูสิ เฮ้ยแม่งดีว่ะ เฮ้ยดีมาก เข้มข้นจุดๆอ่ะ ทำอยู่คนเดียว แนะนำครับ Hikaru Coffee Roaster เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ตามมากันได้ เฮ้ย กาแฟดีจริง ผมเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟ ผมยังรู้สึกเลย เออ อันนี้ร้านนี้มันดีว่ะ ตอนนี้ปัญหาก็คือ แล้วเราจะไปไหนต่อกันล่ะ เฮ้ย ผมเพิ่งลองขับ Lexus RX 450 H Plus มานะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เฮ้ย มันดีมาก เดี๋ยวรีบทำคลิปแล้วก็ลงให้ดูกันนะฮะ RX นี่เป็นตระกูล Luxury SUV นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่า นี่อะไรอ่ะ Gelato Espresso มันจะเข้าคิวกันอีกแล้ว เมื่อกี้ยังไม่มีคนเลยนะ หรือว่าเมื่อกี้ร้านปิดวะ ร้านขายไอติมอ่ะเจลาโต้ว้ายมุมสูงครับวันนี้พกโดรนมาด้วย <laughs> ไม้เซลฟี่กูสูงมากเลยอะ
1 番線に到着の電車は天王寺方面八尾南行きです。
The train on platform 1 is bound for Yaominami via Tennoji.
ถึงสถานีเทนโนจิแล้วจ้าเดี๋ยวขอยืดไกลๆหน่อย นี่สถานีเทนโนจิจ้า กูเป็นอะไรของกูเนี่ย นี่ข้างหน้าข้างหน้างดงามสวยไหม สวยไม่รู้จะไปไหนเลยเนี่ยไปไหนดีวะเดินเล่นก่อนแล้วกัน เมื่อกี้นี้ทั้งสองร้านไม่รับบัตรนะครับทั้งร้านเคอรี่แล้วก็ร้านกาแฟครับไม่รับบัตรเตรียมเงินสดมาด้วย <laughs> อย่าเป็นแบบผมผมเป็นคนไม่ค่อยเตรียมเงินสดเท่าไหร่ไม่ได้มาเทนโนจินานมาก ว้าย ว้าย น้องนอนอยู่ นี่ซูมแม่งเลย ปุกปุยนะรัก ว้ายน้องแมวตัวนั้น น้องแมวตัวนั้น เดี๋ยว ตรงนี้หน้าชัดกว่า ว้ายน้องแมวตัวนั้นทำไมมันน่ารักงี้วะ หันมองพี่หน่อยน้อง น้อง หันมองพี่หน่อยเร็ว นั่นแหละ มาถึงห้องแล้วนะฮะถ้าเกิดใครชอบแกงกะหรี่เนี่ยไปร้านนั้นผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไหนๆจะแวะไปโซนนั้นแล้วเนี่ย ไอ้กาแฟร้านนั้นก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีอยู่แค่4โต๊ะแล้วมีบาริสต้าแค่คนเดียวนะผมว่าก็โอเคนะคืออร่อยอ่ะอร่อยเลยนะครับวันนี้เดินทั้งวันเมื่อยมากวันนี้ผ่านเทโนจิด้วยอ่ะลงเทโนจิแล้วรู้สึกว่า เฉยมากเทโนจินะวันนี้คนเยอะด้วยแหละไม่ต้องพูดถึงนัมบะเลยนะนัมบะนี่ ไม่อยากเหยียบไปเลยอ่ะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วตรงไอ้สะพานกุริโกะนะ คนเยอะมากมีเพื่อนถ่ายรูปมาให้ดู อย่างเทโนจิเนี่ยอาจจะบางๆหน่อยแต่ว่าจะไปแน่นในสถานีรถไฟนะครับเข้าลอสันมา ลอสันเนี่ย ถ้าใครบอกว่า เข้าอยากจะประหยัดเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยผมเถียงตายห่าเลย <laughs> ผมเถียงตายเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อก็ไม่ได้ประหยัดนะครับคุณแบบเพลินๆหยิบนู่นหยิบนี่ก็พันกว่าเยนแล้วพันกว่าเยนนี่คุณเข้าร้านอาหารได้เลยหรือไม่ก็ไป food court แบบ500-600 เยนก็ยังมีให้เห็นแต่แบบอันนี้ร้านอาหารเนี่ย สมมุติเราไปกินราเมงอิจิรันเนี่ย 1,200 อยู่เนี่ยกินอิจิรันได้เลยนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับบะหมี่เย็น roast pork นี่ roast pork แล้วก็ขนมนิดหน่อยยี่หยิบเพลินๆอ่ะเบียร์กระป๋องหนึ่ง แค่นี้คุณไปกินร้านอาหารดีๆได้เลยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกัน everyone สวัสดีครับ